ตั๋วเครื่องบินหนึ่งใบ สายการบินได้กำไรเท่าไหร่
กดตั๋วโปรญี่ปุ่นไปได้ถูกๆเนี่ยมันฟินมากเลยใช่ไหมครับ แต่งงไหมครับว่าถ้าเราซื้อราคานี้เนี่ยสายการบินเขาจะขาดทุนไหม วันนี้เราไปส่องกระเป๋าตังค์สายการบินกันครับว่าหนึ่งไฟลต์เนี่ยเขาทำเงินได้เท่าไหร่ เราจะหยิบตัวเลขของ แอร์เอเชีย มาขยายกันครับ ถ้าเรานั่งเครื่องบินรุ่นยอดฮิตอย่าง เอ สามสองศูนย์ ตอนเรากำลังเดินทางไปที่นั่ง ลองนับแถวดูก็จะรู้ว่ามันจุได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง เฉลี่ยในแต่ละรอบ คนจะแน่น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด หรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน รายได้ค่าตั๋วเฉลี่ยต่อหัว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท แล้วยังมีค่าโหลดกระเป๋า ค่าข้าว สี่ร้อยเก้า บาท จะรวมอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท พอคูณกันปุ๊บเชื่อไหมครับว่าเครื่องบินแค่เที่ยวเดียว สายการบินเนี่ยกวาดรายได้ไปกว่า สี่แสน บาทเลยทีเดียว ฟังดูแล้วรวยมากเลยใช่ไหมครับ คิดง่ายๆ ว่าถ้าแปลงเป็นเงินที่เราจ่ายไป หนึ่งร้อย บาท มันหายวับไปกับค่าน้ำมันแล้วถึง สามสิบหก บาท ค่าซ่อมบำรุง สิบแปด บาท ค่าใช้จ่ายสนามบิน สิบห้า บาท ค่าพนักงาน สิบสอง บาท ค่าเสื่อมและค่าดอกเบี้ย สิบสาม บาท ค่าการตลาดและบริหารอีก เจ็ด บาท สรุปแล้วเงิน หนึ่งร้อย เนี่ยหักต้นทุนไปถึง เก้าสิบสาม บาท สายการบินจะเหลือกำไรสุทธิเข้ากระเป๋าจริงๆเนี่ยแค่ เจ็ด บาทเพียงเท่านั้น พอกลับไปคิดจากรายได้เที่ยวบินเมื่อกี้กำไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทต่อเที่ยว ดูน้อยใช่ไหมครับสำหรับธุรกิจที่ลงทุนเครื่องบินลำละหลายพันล้าน แต่ความโหดของโมเดลนี้เนี่ยมันอยู่ที่จำนวนรอบ เพราะปีปีหนึ่งเขาไม่ได้บินแค่เที่ยวเดียว แต่ซัดเป็นแสนไฟลต์ลองเอา สองหมื่นเจ็ดพัน ที่เป็นกำไรต่อเที่ยวเนี่ยมาคูณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เที่ยวดู กลายเป็นกำไรปีละ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท เห็นไหมครับ เป็นเงินที่มหาศาลมาก แค่ไปเที่ยวแล้วลองสังเกตสิ่งรอบตัวดู ก็ช่วยให้เราเข้าใจธุรกิจและการลงทุนมากขึ้นแล้ว ถ้าสนใจธุรกิจตัวนี้ คุณเองก็เป็นเจ้าของได้เหมือนกันนะครับ เปิดพอร์ตซื้อหุ้นตัวนี้ที่ Liberator ได้เลย